สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านครับ ผมปาล์ม3บาท5บาท วันนี้จะพามาชมไฮไลท์แล้วก็ช็อตสำคัญที่เกิดขึ้นในนัดที่เชลซีครับบุกไปชนะแอสตันวิลล่า3-1นะครับ ไปดูกันว่าจังหวะไหนที่เราจะมาพูดถึงหรือว่าจะมาขยี้ซ้ำกันหน่อยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูตรงนั้นนะฮะมาดู line up ของทางฝั่งเชลซีแล้วก็แอสตันวิลล่ากันก่อนเลยนะครับ ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าครับประตูเนี่ยใช้ทางเอมิเลียโนมาร์ติเนสเกมรับใช้ไทโรนมิงส์เล่นกับเอชลีย์คอนซ่านะครับขวาเป็นแมตตี้แคชซ้ายเป็นแมตต์ทาร์เก็ต กลาง 3 คนมีจาคอบแรมซี่ดักลาสลุยแล้วก็มอร์แกนแซงซงนะครับขณะที่แนวรุก มีทางด้านของโอเล่วัตกินส์เอมิเลียโนบูเอนเดียแล้วก็แดนนี่อิงส์นะครับส่วนทางฝั่งของเชลซีเนี่ยประตูเป็นเอดูอาร์เมนดี้ครับเกมรับวันนี้ชาโลบาได้เล่นกับติโก้ซิวาแล้วก็รูดิเกอร์วิงขวายังเป็นริสเจมครับซ้ายเป็นอลองโซคู่กลางนะครับจอร์จินโญ่เล่นกับกองเต้แล้วก็ตัวรุกมีเมสันเมาส์คารามาซันโอดอยครับหายโควิดกลับมาแล้วลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วก็มีคริสเตียนพูลิซิชเล่นเป็นเหมือนกับ กองหน้าตัวเป้านะครับเกมเริ่มมาครับก็ต้องบอกว่าวิลล่า พวกเขาเล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งชนะหลายทีมมาเยอะมากแต่ส่วนใหญ่เนี่ย เกมนัดที่แพ้เนี่ยส่วนใหญ่จะแพ้ทีมอย่างลิเวอร์พูลแมนซิตี้แล้วก็เนี่ยกับเชลซีนะฮะมักจะแพ้ทีมใหญ่บอลเริ่มมาครับเป็นแอสตันวิลล่าได้ครองก่อนแล้วลูกนี้เปิดครับริสเจมโขกเรียบร้อยเลยครับโอ้โห โขกคมกว่าลัวคูอีกครับ 1-0 ครับ จังหวะมงของริสเจมต้องบอกว่าแม่มงแบบนี้เมนดี้บอกกูยอมครับ โอ้โหเขายิงไม่ได้ก็ยิงประตูตัวเองซะเลยครับ จังหวะเปิดของแมตต์ทาร์เก็ตครับ โอ้มงเช็ดเหมือนมงพี่ซิโก้มงเมียนมาครับในฟุตบอล ซีเกมก่อนหน้านี้แล้วก็ดูจังหวะแมตตี้แคชครับไปผิดพลาดครับ แม่ไปสไลด์คัลล่ามาซันโอดอยแบบเสียท่าเลยครับแล้วก็เป็นจุดโทษ จริงๆบอลของอลองโซ่ไหลเหมือนไหลเฟือกครับไหลพลาดแต่ว่าโอดอยลูกนี้ฉลาดครับเป็นจุดโทษแมตตี้แคชเข้าบอลพรวดเองนะครับ ดูจังหวะเข้าครับ ขาแทบหักครับโอดอยแล้วก็เป็นจอร์จินโญ่ครับที่ดวลกับมาร์ติเนสจอมเซฟจุดโทษแต่ว่าแหมจอร์จินโญ่เด็ดกว่าครับ ยิงจุดโทษเข้าไป ตีเสมอได้ครับเป็น1-1 6 นาทีเท่านั้นเองครับถือว่าเชลซีกลับมาได้เร็วนะครับ แหมยิงกลางเลยครับเลี้ยวไปทางซ้ายนิดๆนะครับ นี่ถ้าครึ่งแรกเชลซีตามหลัง 0-1 นี่ มีโอกาสวูบเหมือนกันนะครับแล้วก็บุกหนักครับครึ่งหลังลูกาคูลงมาแล้วดูโอดอยครับแอสซิสต์ให้กับลูกาคูเทคมงขึ้นนำ 2-1 ครับโอ้โห ลูกาคูไม่ยิงมาตั้งแต่เดือนกันยายนนะครับแล้วตอนกันยายนที่แกยิงเนี่ยแกก็ยิงวิลล่านะครับ ลูคาคูเนี่ย10 นัดที่เจอวิลล่าแกยิงไป9นะครับโอ้ นี่ครับเช็ดโชลิเจมเลยครับบอกลิเจมครับไม่ต้องมงครับ แล้วจริงฝั่งเดียวกันด้วยนะครับโอ้ไทโรนมิงยืนขาตายเลยครับเจอลูคาคูเข้าไปครับ แล้วดูเชลซีครับจังหวะสวนกลับบอลยาวขึ้นมาเมสันเมาส์ครับ แตะหลบเอมิเลียโนมาร์ติเนสแตะอย่างสิงครับยิงอย่างห้งครับลูกนี้โอ้โหเสียดายครับซ้ายเกือบได้ครับเมสันเมาส์ แม่ถ้าเลือกแตะออกไปทางขวานี่ไม่แน่ครับแต่ว่าพอแตะซ้ายประตูมันกว้างมากกว่านะครับแล้วดูจังหวะ ของลูคูไหลมาครับแตะได้ซ้ายได้ซัดหนึ่งๆโอ้โหไปติดเอมิโนมาร์ติเนสลูกนี้ถ้าได้ฝังเลยครับ ลูกยิงของคารัมมัสซันโอดอย พยายามเลือกยิงไปที่เสาสองแต่แหมเอมี่มาร์ติเนสนี่แกเป็นจอมเซฟอยู่แล้วแล้วดูจังหวะสวนกลับครับลูคูโอ้โหคนละหินครับหรือรถถังครับแมททาเก็ตลงไปนอนแพลตแล้วครับแล้วก็เรียบร้อยครับแอชลีย์คอนซ่าสอยให้ล่วงเป็นมะม่วงครับก็โดนจุดโทษอีกครับแหมเข้าบอลแบบนี้ เรียบร้อยเลยครับดูจังหวะแมตช์ทาร์เก็ตเดี๋ยวร่วงไปก่อนนะครับแล้วดูคอนซ่าจริงๆคอนซ่าก็ไม่น่าดักแบบนี้ครับยังไงก็จุดโทษ แล้วก็คนดีคนเดิมครับจอร์จินโญ่ ซัดเข้าไปครับพุ่งถูกแต่ว่าไปไม่ทันครับ 3-1 ครับ โอ้ยิงดีครับจอร์จินโญ่นี่มั่นใจครับหลังจากก่อนหน้านี้เคยพลาดกับทีมชาติอิตาลีนะครับ ตอนนั้นพลาดในเกมเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็จบเกมชนะ 3-1 ครับก็ช็อตสำคัญในเกมนี้ครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ต้องย้อนกลับไปดูลูกโหม่งของโรเมลูลูคาคูแล้วก็จริงๆเนี่ยที่จะบอกว่าเป็นช็อตสำคัญเนี่ยเพราะว่าลูคาคูถูกเปลี่ยนตัวลงมาในช่วง ต้นครึ่งหลังนะครับ ก็เลยทำให้เกมมาเปลี่ยนไปเลยเพราะว่าถ้าเราใช้พูลิซิชเล่นหน้าตัวเป้าเนี่ยผมว่าพูลิซิชน่าจะ เรียกว่าสร้างความอันตรายกับแอสตันวิลล่าไม่ได้แล้วถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยครับเราจะเห็นว่าคารามาซันโอดอยเนี่ย เปิดบอลรู้ใจกับลูคาคูครับลูคาคูเป็นกองหน้าที่มักจะโฉบเข้ามาเล่นลูกแบบนี้ถนัดคือไม่ใช่แค่ลูก tap in อย่างเดียวครับลูกแบบนี้เนี่ยเราเห็นเลยครับว่าจังหวะของโอดอยเปิดเนี่ยไทโรนมิงส์ยืนห่างแล้วก็ลูคาคูเนี่ยยืนอยู่ข้างหลังไทโรนมิงด้วยซ้ำนะครับ ลูกนี้ต้องชมว่าความเป็นสัญชาตญาณในกองหน้าของลูคาคูดีมากครับโฉบตัดเสาแรกแล้วก็เช็ดเสาสองเนี่ยครับสิ่งที่ เชลซีต้องการครับซีซั่นที่แล้วเชลซีไม่มีกองหน้าในลักษณะแบบนี้นะครับพอมีกองหน้าเนี่ยบางจังหวะที่มันสูสีเนี่ยแหละครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวของลูคาคูโอดอยก็เปิดแม่นแล้วก็ลูคาคูก็รู้ใจครับหม่งเข้าไป 2-0 นี่คือประตูสำคัญมากๆนะครับสำหรับทางด้านของเชลซีครับเพราะว่ามันพลิกเกมไปเลยครับเป็นประตูที่นำ 2-1 นะสำคัญมากๆแล้วก็ อีกช็อตหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นช็อต ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนเกมชัดเจนก็คือเนี่ยแหละครับความแข็งแกร่งประตูที่นำ 3-1 อ่ะก็เริ่มมาจากลูกาคูครับความแข็งแกร่งของเขาครับ เบิ้ลบอลยาวขึ้นมาแล้วลูกาคูเบียดแมตต์ทาร์เก็ตกระจุยเลยครับเป็นกระดาษทิชชู่เปียกเลยครับ แล้วก็มาโดนแอชลีย์คอนซ่าเสียบคุณลองคิดภาพนะครับถ้าลูกาคูไม่ได้ลงเล่นช็อตแบบนี้พูลิซิชอาจจะเสร็จไปแล้วก็ได้แต่ด้วยความแข็งแกร่งของลูกาคูเนี่ยทำให้ชนกับทางแอชลีย์คอนซ่าชนกับแมตต์ทาร์เก็ตจนเรียกจุดโทษได้เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่านักเตะคนไหนที่เป็น Man of the Match ทั้งที่เป็นตัวสำรองเนี่ยผมว่าลูกาคูให้ได้เลยถึงแม้ว่าจอร์จินโญ่จะยิง2ลูกก็ตามนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าลูกาคูเนี่ยสร้าง Impact ให้กับเชลซีในเกมนี้มากๆนะฮะไม่ใช่ Impact Arena เมืองทองธานีนะแต่ว่าสามารถ เรียกว่าทำให้เกมของเชลซีเปลี่ยนไปเนี่ยครับความเป็นกองหน้าตัวใหญ่ความที่เขาเป็น ศูนย์หน้าธรรมชาติมันทำให้ไทโรนมิงส์แล้วก็ ทางด้านของเอชลีย์คอนซ่าเนี่ยกลัวเหมือนกันนะครับไม่ถือว่าประสบการณ์ของลูกาคูการ comeback กลับมาได้ถูกที่ถูกเวลาก็ช่วยเชลซีล้างแค้นวิลล่าได้เพราะถ้าจำมาได้เชลซีเคยแพ้วิลล่าในท้ายซีซั่นจนเกือบจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปแต่สุดท้ายก็ทำได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามไฮไลท์แล้วก็ช็อตสำคัญในเกมที่เชลซีครับบุกชนะแอสตันวิลล่า 3-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เชลซีขึ้นไปทาบลิเวอร์พูลแล้วครับถึงแม้ว่าจะแข่งมากกว่า1เกมแต่ว่าอันดับตารางคะแนนก็ต้องเบียดต้องตามไปเรื่อยๆนะครับเพราะแมนซิตี้นี่แกดีดหนีไปเรียกว่ากระจุยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกด Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทให้ด้วยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ